Mister Hotsia กำลังสั่งเต้าทึงแป้งกรอบแล้วนะครับ เอา นี่ นี่ทับทิมกรอบแล้วก็เอาพุทราเชื่อม แล้วก็เอา
รากบัว
รากบัว แล้วก็เอานี่กับนี่ด้วย ครับ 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 นี่ครับทับทิมเต้าทึงแป้งกรอบนะครับขนมหวานจีนปนไทยเพื่อสุขภาพนะครับ อยู่ที่จังหวัด แต่ผมอยู่จังหวัดอะไร NAKHONSRI THAMMAARAT ครับ เที่ยวเที่ยวจนเยอะจนลืม นี่ครับเขาทำให้ผมแล้วเอาอย่างครับวิธีการทำก็ ตักใส่แล้วก็ เฮ้ยนั่นก็ทำอะไรอะครับเนี่ยบดอะไรสักอย่างหนึ่ง พอใส่น้ำแข็ง ร้านนี้ร้านดังนะครับ เห็นคนกินกันเยอะมาก เอาใส่น้ำกะทิลงไป
ของถูกของเมืองทองฉลองยิ่งใหญ่ฉลอง
เมื่อกี้ผมกินข้าวตรงนี้ ร้านข้างหน้านี่ครับอร่อยครับแกงส้ม แล้วก็มากินทับทิม แป้งกรอบอีกทีหนึ่ง รออยู่ครับ พอทำให้ผมอยู่นั่งกินตรงนู้นครับ คิวยาวนิดหนึ่งครับ อ๋อทำแล้วครับ น่าจะเป็นของผมอันนี้ ถ้วยใหญ่มากเลยโห รอครับเดี๋ยวเขาคงมาเสิร์ฟครับ นี่บรรยากาศของร้านครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ความมีเสน่ห์ของทับทิมแป้งกรอบผมว่าอยู่ที่เนี่ยครับ เต้าทึงแป้งกรอบแหมเรียกเป็นทับทิมแป้งกรอบน้ำแข็งที่มันบดใสๆเนี่ยครับบดละเอียดละเอียด อืมอร่อย แล้วนี่คือรากบัวที่ผมสั่งเมื่อกี้นี่ครับ อร่อยดี มันชื่นใจครับผมว่ามัน มันชื่นใจดีกินพุทรากับเต้าทึงเต้าส่วน ถั่วเหลือง ใส่น้ำแข็งบดๆลงไปอร่อย อืม ถูกใจครับ แนะนำนะเต้าทึง เต้าทึงแป้งกรอบตรงข้ามบิ๊กซีครับ ผมดูทีวีไปด้วย นี่ครับขออนุญาตหม่ำต่อนะครับ ผ่านครับ ทอดทับทิมอ่ะอร่อยดี อืม นี่ครับแป้งกรอบ มาชิมดูครับ เอ่อร้านนี้ที่ก็ดังคือ เขาเรียกว่าเต้าทึงแป้งกรอบแป้งกรอบนี่เขาเป็นสูตรพิเศษที่เขาทำมาตั้งแต่ สองพันหนึ่งร้อยสอง นะครับ นี่ครับผมอ่านจากประวัติจากตรงนู้นนะครับตำนานแป้งกรอบ สองห้าศูนย์สอง เดี๋ยวผมลงไว้ให้ในเว็บไซต์ hotsia dot com นะครับ ก็ถึงปัจจุบันนี้นะครับชิมครับ มันไม่กรอบนะ ตอนดิบมันจะกรอบมั้งแต่นี่มันลวกแล้วมันจะนุ่มๆคล้ายๆกับ แป้งนุ่มไม่ใช่แป้งกรอบแต่ก็อร่อยดีครับมันได้บรรยากาศแบบหยุ่นๆกินน้ำแข็งใสก็อร่อยดี นี่ครับจะหมดแล้วครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ถ่ายรูปนิดนึงสองอันนะครับ